นะครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ TSGKumaKuma อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันใน Abyss นะครับ อ่า Abyss วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับสองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่ง Abyss ใหม่เนี่ยได้ทำการรี รีใหม่นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยมาดูกันนะครับผมเมื่อดาววันจบนะครับตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมเข้ามาดู เว็บหนึ่งแล้วนะครับผมอ่ะนะครับ นี่เลยตามรางวัลนี้นะครับผมมันก็รีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราไปเช็คในการ Abyss กันดีกว่านะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมก็เข้ามาเช็คหน้านี้แล้วเหมือนกันนะครับ อ่าพรแห่งจันทรารอบนี้นะครับ อ่า Brass Moon นะครับผมซึ่ง อ่าเมื่อตัวละครเข้าสู่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นเนี่ยทำให้เกิดปฏิกิริยาการกระจายอีกแล้วเหรอเมื่อซีซั่นที่แล้วก็เกิดปฏิกิริยาการกระจายด้วยนะครับก็อันนี้เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ กระจายแก่ศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับจะทิ้งบูอาร์ออร่าไว้ที่ตำแหน่งเกิดปฏิกิริยาการกระจายเป็นเวลาแปดวิอ๋อมัน มันไอ้นี่ครับมันก็จะคล้ายๆกับไอ้กลมๆของบอสน้ำนะครับซึ่ง รูปเลยนะครับผมผมก็ใจก็ตามรูปนั่นแหละนะครับผม ซึ่งจะเกิดได้หนึ่งครั้ง ในสร้างความเสียหายในทุกสองวินะครับและจะเกิดบลูอาร์ออร่าได้มากสุดหนึ่งครั้งในทุกเก้าวิเกิดได้ทุกเก้าวิแต่ว่าโจมตีศัตรูในทุกสองวิ นะครับ ซึ่งจะเกิดไอเนี่ย ได้จากการเกิดปฏิกิริยาการกระจายนะครับซึ่งมีเวลาของไอไอไอกลุ่มๆเนี่ยแปดวิโอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะครับผม ทีนี้มาเช็คกันมอนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับเริ่มจากข้อเก้าก่อนเลยนะครับ ห้องสิบครับ สิบเอ็ดครับ นี่ไปเร็วๆเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ สองครับเหมือนเดิมคิดว่าน่าจะรีใหม่นะครับหลังจากที่ มันจะเปลี่ยนคือมันจะเปลี่ยนม้อยใหม่เนี่ยหลังจากแปดใหม่เข้านะครับคิดว่าน่าจะเดือนประมาณเดือนหน้ามั้งนะครับผม อ่ะนะครับมาเริ่มจากห้องเก้านะครับผมก็ไม่ก็ยากเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมเอาทีมนี้ไปเล่นดีกว่าผมอยากเล่นทีมหินยังเลยอ่ะ ขอไปเล่นทีมหินได้ไหมนะครับ อ่าไปนะครับเดี๋ยวทีมบนนี่ก็เอาเป็นนี่ละกัน ตี ตีนี้นะครับ ตีล่างนี่เอาเป็นทีมหินได้ไหมขอ ขอทีมหินไป เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟิตฟิตมานี่ครับ อ่า กาซึฮะฟิต โอเค ไปนะครับ เอาซิงชิวไปมันละลายเกาะน้ำแข็งได้ไหมวะนะไม่น่าได้นะครับ โอเคนะครับมาหน้านี้ก็เพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานขึ้นนะครับซึ่งซึ่งถ้าเลือกอันอื่นเนี่ยมันก็เออเพิ่มพลังชีวิตนี่มันดีต่อ พวกเลือดอะไรนะเงี้ยซึ่งอันนี้ละกันเพิ่มฟื้นฟูนี่แหละ นะครับ เอ่อเราก็ให้มันรวมกันครับสักเมื่อไหร่นะครับเราก็เวนตี้รวบถ้าคุณมีเวนตี้นะครับมันก็จะง่ายมากเลยครับผมนะครับ โอเคนะครับมันโคตรจะหน่วงเลยครับเพราะว่าปิงผมแม่งโคตรเยอะเลยนะครับจริงๆนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทำไมมันเหล็กอย่างนี้ ทำไมมันเหล็กเช่นนี้ มันเหล็กได้ขนาดนี้ได้อย่างไร
逃げようなんて思わないでよね。
โอเคนะครับมันตายอย่างอ่ะยังไม่ตายมั้งนะครับ เอาวืด ตัวหนึ่งนะครับ
ここだよ。
เก็บเป็นตี้หน่อย มานะครับ จริงผมว่าจะเอาโนเอลมาเล่นนะครับซึ่ง เอ่อเอาเอาลูมีนมาดีกว่านะครับอยากดูนางเอกเล่นเดี๋ยวใจเย็น โอเคอ่ามาตีไอ้จอมเวทนี่ก่อนก็ได้ครับนะครับ เห็นว่ามันเกิดธาตุขึ้นนะครับเพราะว่าผม อาศัยไอ้นี่ครับ ติดไปครับ เอาแล้วผมไม่พาอยู่มาเลย มันจะ ไปนะครับ มันจะฟื้นพลังงานไวมากนะครับเพราะว่าเลือกเป็น ฟื้นพลังงานเมื่อกี้ห้องนี้นะครับมาเลือกเป็นเพิ่มค่าไม่ตายนะครับขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเมื่อกี้มันก็มีสองหินนะครับก็ช่วยฟื้นไม่ตายนะครับ ก็มีโอ่งช่วยฟื้นอะไรต่างๆนะครับซึ่งห้องนี้ก็
足元に気をつけて。
รวบครับนะครับผม รวบ
風だ。
รวบลูกเดียวครับนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ
雨描きがたし。歌よに。
ติดไปครับ
一緒に遊ぼうよ。逃げようなんて思わないでよね。
รวบไปทีนะครับ วางมาเลยครับ
ここだよ。
ต้องรวบอีกทีหนึ่งนะครับดูท่าแล้วครับ
料理の時間だよ。走るより飛ぶ方が。一緒に遊ぼう。
เอ่อแล้วมันมันอยู่ทางไหนโอเคทางนี้นะครับ
お、風だ。
ไม่นะอันติไปเลยก็ได้นะครับ ผมขี้เกียจรอมันละ โอเคนะครับที่จริงมันต้องเก็บอันติไว้นะครับแต่ผมผมรีบนะครับ ผมไม่ได้เก็บไว้เลย เอ่อมาห้องนี้ก็ตีไอตัวบัฟหรือว่าตีตัวไอไอธาตุน้ำก่อนก็ได้
断罪の名によ。
เอาไปไหนแล้วล่ะ โอเคนะครับ เอ่อเพิ่มความเสียหาย skill ธาตุของตัวละครขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลือกอันที่มันแบบโจมตีโจมตีหน่อยครับเราจะได้แบบเคลียร์ง่ายๆครับนะครับ ไอห้องนี้เจออะไรเนี่ยอ๋อไอ้นี่ใช่ไหม ที่จริงมันต้องไปตีจอมเวทก่อนนะ ผมได้หมดครับผมตีตัวไหนก็ได้หมดนะครับ
料理の時間だよ。足、足元に気を。
จะสังเกตว่ามันจะมีไอ ไอที่พื้นนะครับที่ใต้ของเรานะครับที่
風だ。
มันนั้นเป็นบัฟของอบิสนะครับ มาห้องนี้นะครับก็ เอ่อผมก็จำไม่ได้แล้วเจอ บิทเมทนะครับ มาตีตัวน้ำก่อนก็ได้นะ แต่ตัวนู้นมันจะวาร์ปมานะครับมันรวมกันทีเดียว โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะสำหรับชั้นที่เก้านะครับก็ไม่ก็มีอะไรครับแค่เล่นนะครับให้มันไม่หนาวก็บอกนะครับผม มาเดี๋ยวไปต่อกันที่ชั้นสิบนะครับเดี๋ยวอัดเป็นคลิปๆไปนะครับเป็นชั้นชั้นไปครับผม